เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต อยู่กับช่อง Tomนิตเหมือนเดิมครับ Tomนิต มา มาอยู่กับแนวทางครับแนวทางหวยฮานอยเนาะแนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่งเป็นเพียงแนวทางให้ครับ ขอพูดก่อนนะว่าถ้าเข้าแล้วก็หยุดเนาะ เพราะว่า ทุกคนครับผมนะมันไม่ไม่สามารถรู้ว่าหวยจะออกอะไรเนาะถ้าเราเข้าแล้ว ถ้าเกิด เราซื้อแล้วมันเข้าแล้วเราก็หยุดเราก็ได้ ได้ก็ดีก็เสียนั่นแหละครับผมนะสะสมห้าบาทสิบบาท ยี่สิบบาท มันก็ถือว่าได้แล้วล่ะครับผมเนาะ จะเป็นไงกันบ้างสำหรับแนวทางครับถ้าใครรูดเนาะสายรูดหมู่บ้านนี่เขา สายรูดนี่ได้บุญลางเนาะ จะสายรูดหรือสายเจาะ มันก็อยู่ที่บุญที่ดวงของท่านผู้ชมเองนำเด้อครับผมนะบางทีเนาะ มักกะจัดไปบ่มักกะบ่เป็นหยังนะครับดูเป็นแนวทางไปครับ เป็นไงกันบ้างเมื่อวานนี้ก็นะก็โอเคอยู่เนาะสำหรับมัน กะถ้าเขามันก็โอเคแล้วครับผมนะแล้วก็หวั่นใจใจหวั่นตลอดนั่นละเนาะครับผม เดี๋ยวก่อนเนาะเมื่อวานนี้หวย เข้าลาวอยู่นะเข้าลาวเก้าสองอยู่เนาะ ไปเขาลาวให้อยู่แต่ว่าหักฮานอยเขาแล้วก็หยุดนั่นแหละครับเราไม่ต้องไปเล่นหลายหวยให้มันนะ ฮานอยเมื่อวานนี้ พิเศษผลออกแปดศูนย์แปดล่างออกศูนย์เก้าเข้าสายเจาะสายลูดสายลูดเข้าบนล่างสายเจาะเข้าศูนย์เก้าเนาะ เสียดายศูนย์สองกับศูนย์สี่เรานี่แหละ นะ ขามไปขามมาวิทไปวิทมาอยู่นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ฮานอยปกติออกห้าเก้าสามล่างออกศูนย์แปดครับ ศูนย์มาสามนอยเลยเนาะ วี ไอ พี ออกสองศูนย์สามเข้าสามตัวด้วยเนาะ เข้าสามตัวของสองศูนย์ เราให้ศูนย์สองเนาะตัวเน้น เข้าสามตัว ล่างออกศูนย์ห้าครับ ข้ามไปข้ามมาศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ตัวแดงเฮานี่ขามเอาขามเอาเหมือนรู้เลยนะแต่ก็ก็เป็นเพียงแนวทางนั่นแหละครับ มันก็ต้องมีเขาบางรุดบางเนาะ แต่ยังไงมันก็มาตั้งแต่พิเศษแล้วก็ขอให้หยุดนะครับ ส่วนลาวก็ไปเข้าให้อยู่ครับลาวเข้าเก้าสองสองเก้านี่แหละเนาะ มาสำหรับฮานอยครับฮานอยวันนี้ถ้าไม่มีแนวทางนำไปเล่นลาวสตาร์หรือว่าจะเป็นลาว ตัดผมมาใหม่ <laughs> มันอาจจะเอออยู่ด้วยครับ ลาวสตาร์ออกบ่ายสามโมงครึ่งก็บางทีก็ฮานอยเฉพาะกิจนะครับถ้าไม่มีตัวเลขก็นำไปเล่นได้นะแต่เขาแล้วก็ยุดนั่นแหละครับ มาวันนี้ครับฮานอยวันอังคาร สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่หนึ่งครับ ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่งกันละกัน สายลูดสายวิ่ง มันก็นะ ก็วันใจใจวันนั่นแหละครับผมนะแล้วก็ไม่สามารถรู้ ขอให้มันเข้าเอาไว้ก่อนเนาะ ตัวเน้นครับตัวแดง หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ครับ เน้นสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่ง จับคู่ หนึ่งสาม หนึ่งแปด นะ รอลุ้นกันอีกยาวๆ ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่งผู้ใดมักสายใดครับจัดไป มักสายลูดสายเจาะเนาะเราก็ไม่ว่ากัน จัดไปตาม ตามแรงตามปัจจัยตามเงินถ้าเข้าแล้วก็หยุดเนาะ เราได้ก็ดีก็เสียครับถ้าไม่เข้าเราก็ต้องตามนะบางทีมา เผลอกระโดดไปลาวสามัคคีพุ่นนะครับ ถ้ามันบ่เข้านี่มันจะไปลาวสามัคคีทันทีนะ สังเกตดูนะถ้าใครใครที่เป็นคนชอบเล่นน่ะสังเกตดูครับ ตัวเด่นครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง สามครับ หนึ่งกับสาม สาม จับคู่ครับ สามศูนย์ สามสี่ สามแปดครับ โอเค ตัวเด่นไปแล้วเนาะ อย่าลืมนะ ถ้าผู้ใด ถูกกับทางช่อง อย่าลืมไปทำบุญทำทานกันในเด้อครับผม ทำบุญเผื่อกันบ้างก็ด้วยเนาะ ก็ด้วยนะ มา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปเปิดบ้านก่อนครับ มาต่อครับ ไปเปิดบ้านมา มาตัวกันเนาะ ตัวกัน ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สี่แปดครับ ทวนอีกครั้งตัวกัน ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สี่แปด สิบตัวเจาะเนาะ สิบตัวเจาะ สายรูดก็ วัดดวงวัดใจ สิบตัวเจาะ ถ้าใคร ถ้ามันเข่าแล้วก็ยุดนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นนำไปเล่น อะไรก็แล้วแต่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอย ลาว นอยสตาร์อะไรก็ ถ้านำไปเล่นแล้วถ้าเข่าแล้วก็ยุดพอเนาะ พอได้ก็ดีกว่าเสีย เอาเงินเข้ากระเป๋าไว้ก่อน มาจับสามตัวครับ สามหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ เก้า หนึ่ง สี่ โอเค กับ นั่นแหละครับ จัดไปแนวทางเนาะ เราก็ไม่สามารถรู้ว่ามันจะออกอะไร หลังจากถ้าใครที่ตามเนี่ย Tomนิตน่าจะเข้าสิบกว่างวดติดแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเข้าแล้วก็ต้องหยุดนะ ดูวันที่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมารับชมก็ต้องดูวันที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ มันจะบ่เข้านะ ถ้าบ่ได้เบิ่งวันที่นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเร็วๆครับ